ฮัลโหล ข้าวเย็นก็กินกับเพื่อนไง จริงตัวเองไม่ได้ไปเที่ยว ก็อยู่กับเพื่อนก็ทานทุ่งนาด้วย กินข้าวกับเพื่อน โอเคผมให้เขารับสายนะรอสักครู่
สวัสดีครับ ผมเป็นเพื่อนอาเปาครับ ใช่อยู่กับผมครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะตัวเองโอเคค่ะค่ะ แค่นี้นะ มีธุระแล้วค่ะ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  อีสัตว์มีแต่เรื่อง ปิดโทรศัพท์ดีกว่า ปิดเครื่องแล้ว โทรหาครอบครัวทำยังไงวะ
โทรศัพท์ผมนะ